สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาดูกันนะคะ ว่าในเดือนธันวานี้จะมีอะไรบ้างนะคะ พอผูกดวงชะตามานะคะ ในเดือนนี้จะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าดวงดาวเนี่ยจะเรียงต่อๆกันเนี่ยเป็นเป็นเหมือนรูปพระจันทร์เสี้ยว ดังนั้นนะคะ ในเดือนนี้สิ่งที่คุณจะไปสัมพันธ์ก็คือในช่องของราศีพฤษภและในราศีตุลค่ะ เพราะว่าเป็นหัวและหางของพระจันทร์นี้นะคะ ซึ่งตัวคุณเองนะคะ ก็จะอยู่ท่ามกลางดวงดาวเหล่านี้นะคะ เรียกว่าเป็นเกณฑ์ตามหลักโหราศาสตร์ลัคนากุมพลนะคะ คุณเนี่ยนะคะจะเป็นตัวผลักดันนะ ช่องราศีพฤษภก็คือสังคมคนรอบด้านของคุณ คุณต้องเข้าไปสัมพันธ์อยู่แล้วนะ อาจจะเป็นเรื่องของอ่าที่เกี่ยวข้องกับสหัชชะและมรณะนะ เรื่องของคนรอบด้านของคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรือสิ่งที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องในเวลานี้ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เพราะว่ามรณะน่ะมันเป็นเรื่องของแบบ การเกิดการแก่การเจ็บการตายมรณะคือการตาย มันจะต้องมีเหตุเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ แล้วก็จบจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งนะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเช่น เอ่อ เพื่อนร่วมงาน หรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับกลุ่มสังคมของคุณก็ได้นะ อาจจะมีการเรียกว่าเดินทางนะคะ ไปกับกลุ่มก้อนอะไรใหม่ๆก็ได้ หรือว่าอาจจะไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารนะ ในโลกของโลกออนไลน์ก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลนะ ซึ่งเลขเก้าเลขศูนย์เนี่ยนะ ก็เป็นดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรู แสดงว่ากลุ่มคนหรือใครก็ตามที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ในช่วงของเดือนนี้ ก็มีทั้งกลุ่มคนที่ดีก็คือที่เป็นเลขเก้าก็คือดาวเกตเนี่ย เอ่อ เข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบ ช่วยส่งเสริมตัวเราอะนะ อาจจะไปแบบเดินทางทำบุญทำกุศล หรือรู้สึกว่ามีเขาแล้วมันเติมเต็ม fulfill ในความรู้สึกของเรานะคะ แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นดาวมฤตยูนะคะ ก็คือ เอ่อ เข้าไปแล้วเข้าไปสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มคนลักษณะของดาวมฤตยูก็ได้นะ ก็คือแบบคนใหญ่คนโตนะคะ หรืออาจจะเป็นคนแบบแก่ไปเลยนะคะ แบบทั้งดาวเกตดาวมฤตยูเนี่ยมีความแบบสุดขั้วนะ คุณอาจจะเจอสังคมแบบเด็กไปเลย หรือไม่ก็แก่ไปเลย หรืออาจจะเป็นแบบว่า สังคมคนต่างชาติ สังคมคนยิ่งใหญ่ อ่ะ มัน มันก็จะมีเขาเรียกว่าการเข้าไปสัมพันธ์กับคนหลายๆด้าน ซึ่งข้อดีก็มีอย่างที่ ที่บอกไปว่าดาวเกตเนี่ยท่านอยู่ตรงไหนท่านก็จะช่วยช่องนั้น แต่ดาวมฤตยูอ่ะท่านอยู่ตรงไหนท่านก็จะทำลายจุดนั้นเหมือนกันนะ สังคมที่เราเข้าไปสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นคนแก่คนเจ็บคนตายคนป่วยนะ หรือคนที่แบบมีความทุกข์ใจนะ แล้วความทุกข์ของเขาเนี่ยก็อาจจะส่งอิทธิพลกันกับตัวเราก็ได้นะ เพราะดาวมฤตยูดวงนี้ก็จะสัมพันธ์มาถึงดาวศุกร์ในช่องของคำว่ามรณะ ซึ่งดาวศุกร์มันเป็นเรื่องของกิเลสไง กิเลสความสุขความสนุกนะ ความแบบบันเทิงอ่ะ พอ พอถูกมฤตยูมากระทำก็จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเดือนที่ เราเข้าไปสัมพันธ์กับสิ่งอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันสุขมากอ่ะ แล้วมันก็ทุกข์มากด้วยเช่นเดียวกัน อ่า บางคนก็อาจจะทำงานแบบด้านจิตอาสาก็ได้นะ ไปแบบว่า เอ่อเลี้ยงเด็กอ่าแล้วก็ไปแบบว่าดูแลคนแก่อ่าไปแบบว่าอ่า เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลอ่าไปทำบุญกับโรงพยาบาลอย่างนี้ก็ได้นะมันก็จะมีเรื่อง เรื่องของสังคมอ่ะเข้ามาสัมพันธ์กันกับคุณทีนี้ถ้าเกิดคุณทำงานอะไรก็ตามในลักษณะของการสื่อสารก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่อาจจะต้องระวังด้วยนะเพราะว่าดาวพุธที่เป็นเรื่องของการพูดหรือสื่อสารเข้าอยู่ในจุดกัมมะและเข้าอยู่ในจุดสุภะของคุณนะในเดือนนี้ซึ่งคำพูดอะอะไรก็ตามที่เราได้พูดได้สื่อสารออกไปไม่ว่าจากในที่ทำงานหรือสิ่งอะไรก็ตามที่เราทำกับคนกลุ่มรอบด้านน่ะอาจจะนำพามาเรื่องของความวิตกกังวล ก็ได้นะเพราะพุธเนี่ยนะคะเป็นพินทุบาทด้วยนะคะแล้วก็จะเดินผิดปกติอ่ะคือมันเหมือนสิ่งอะไรก็ตามที่เราเข้าไปทำเข้าไปสัมพันธ์นะคะก็จะทำให้เราเกิดความวิตกกังวลนะคะทีนี้เรามาเจาะดูนะคะในเรื่องแต่ละเรื่องอย่างเรื่องงานอย่างเงี้ยดาวตัวคุณกับดาวการงานเป็นดวงเดียวกันนะคะก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเองนะซึ่งยังโคจรเดินถอยหลังอยู่นะจริงๆดาวพฤหัสนะอยู่ในจุดที่ดีคืออยู่ในจุดการเงินทำงานได้เงินตัวเราเป็นคุณค่าของของเขาเรียกอะไรมีมีศักยภาพอะรู้สึกว่าเราได้มีความรู้หรือได้แสดงตัวตนอันนี้คือข้อดีของดาวพฤหัสในช่วงเวลานี้ที่โคจรอยู่ในช่องการเงินแต่บังเอิญว่า ดาวพฤหัสอะดันเดินโคจรถอยหลัง ทำให้เรื่องของการงานอ่ะมันอาจจะยังมีอะไรที่ยังรู้สึกว่าจะต้องกลับมาแก้ไขหรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันดูอาจจะเคลื่อนไหวช้านะคะเป็นไปในจุดมุ่งหมายหรือความประสงค์ที่เราอยากจะให้ทำอ่ะเป็นไปในทางที่ ยังไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะดาวยังเดินโคจรถอยหลังเหมือนแบบพอเราจะไปหน้าปากซอยอย่างเงี้ยเราก็จะต้องกลับมาเอาของมันถอยหลังอยู่มันยังไปไม่ถึงจุดหมายที่เราต้องการเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะพยายามแบบ แสดงตัวตนแสดงคุณค่านะแสดงความสามารถอาจจะเข้าทางแบบว่าผู้ใหญ่มีการคิดทบทวนนะคะมีการวางแผนนะมีการแบบศึกษาหาความรู้ มีการแบบขอความช่วยเหลือ จาก หรืออาจจะขอคอมเมนต์ขอความเห็นจากคนในบ้านคนในครอบครัว จากคู่ค้าจากหุ้นส่วนนะมีความพยายามที่จะ สื่อสารขายหรือคิด นะคะวางแผนทุกทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะเพราะว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อความรู้นะไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวพฤหัสหรือดาวศุกร์เรื่องของการวางแผนเนี่ยก็โคจรสัมพันธ์ในจุดของการงานหมดเลยอ่ะมันมันเหมือนเราพยายามมากๆเลยนะคะที่ จะผลักดันในทุกทางอ่ะนะแต่บังเอิญว่ามันเป็นจุดที่ดวงดาวเดินโคจรเดินถอยหลังไงก็เลยทำให้มันยังแบบ เอ่อไปได้ไม่ไม่ถึงที่สุดนะอย่างบางทีคุณแบบร่วมทุนกันกับใครอย่างเงี้ยเขาก็บอกแล้วว่าเออเขาจะมาช่วยเรานะแต่อาจจะ แบบเอ่อยังไม่ถึงเวลาเซ็นสัญญาหรืออาจจะแบบ เอออาจจะเป็นปีหน้านะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องของแบบการคุยตกลงดาวพุธคือเรื่องของการสื่อสารการคุยตกลงกันละนะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะแต่ สิ่งนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนะมันเป็นแบบเหมือน brainstorm อะในช่วงนี้นะคะทีนี้ เรื่องของการสื่อสารและการค้า เมื่อดาวพุธโคจรเดินถอยหลังแบบนี้อยากให้คนมีเนี่ยนะไปโฟกัสนะกับแบบ อาจจะเป็นคู่ค้าในอดีตอะที่ ที่อาจจะ inactive ไปนะคะก็กลับไปแบบว่าลองไปติดต่อดูนะกลุ่มนี้จะดีนะเพราะว่าดาวเดินถอยหลังให้คุณสมบัติของสิ่งเดิมๆนะที่เราเคยทำในในอดีตนะหรืออาจจะเป็นโปรเจกต์หรืออาจจะเป็น ตัวสินค้าเองหรืออาจจะเป็น area นะที่ที่เคยไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปในช่วงเวลานั้นนะคะให้ลองโฟกัสในกลุ่มนี้ดูจะดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรในช่วงเวลานี้ที่คุณทำแบบเป็น routine เป็น area เดิมนะเป็นกลุ่มเดิม ยังมองว่ายัง ยังไม่ค่อย full stream ยังไม่ค่อยแบบ โดดเด่นสักเท่าไหร่แล้วก็ดาวพุธเนี่ยนะโคจรเป็นพินทุบาทอีกนะในวันที่เจ็ดธันวาคมมันเหมือนแบบเดือนนี้มันมันมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะอะไม่ว่าจะเป็นการคิดวางแผนอะไรก็ตามอะในเรื่องของงานบ้านครอบครัวหุ้นส่วน หรือเรื่องของการแบบสื่อสารเรื่องของสังคมการเหมือนวาง strategy อะนะคะแล้วก็แบบเหมือนคิดอะไรมากๆอะเพราะว่าในช่องแบบคำว่าสุภาพแปลว่าความคิดของคุณอะจะมีดาวแบบ ไปลอยอยู่เยอะมากๆอะคิดหมดเลยนะคะไม่ว่าจะแบบ จะวางแผนยังไงนะคะจะทำกิจกรรมยังไงจะทำหน้าที่ตรงนี้ยังไงจะสื่อสารออกไปยังไงหรือบางคนก็อาจจะค่อนข้างเครียดกับเจ้านายก็ได้นะถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นนายตัวเองใช่ไหมคะบางทีเราคิดว่าเราทำงานแบบเต็มที่แล้วอะแต่แบบมันเหมือนโอกาสอะในการทำงานเราอาจจะยังไม่ได้ perform ตามที่แบบนายของเราเขา คาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือเราอาจจะไปมีปัญหาอะไรกันกันกับเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมงานเราอาจจะลาออกหรือเรื่องของการสื่อสาร กับลูกค้าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมันอาจจะทำให้เกิดผลแบบเอฟเฟกต์มากับกับเรื่องงานของคุณแล้วก็จะทำให้คุณอาจจะมีความกังวลนะคะว่าเอ๊ะเจ้านายจะคิดยังไงกันกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบมีเรื่องของแบบ ความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับนายของคุณก็ได้นะเพราะว่าในช่องสุภาที่แบบว่าเจ้านายอ่ะโหมีดาวแบบลอยอยู่เต็มเลยนะซึ่งบางดวงดาวนะมันก็จะเป็นดาวคู่ศัตรูเหมือนกันบางคนอาจจะเป็นช่วง เปลี่ยนแผนกเปลี่ยนนายเปลี่ยนงานเปลี่ยน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะหรือหรือยังไม่เข้าที่เข้าทางในสิ่งที่เราทำ เอ่อก็เลยมองว่าเรื่องของงานมันยังไม่ค่อยจะโดดเด่นสักสักเท่าไหร่นะมันเหมือนเป็นการแก้ปัญหา หรือเป็นการวางแผนมากกว่านะในเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะอังคารโคจรเป็นเกษตรนะคะโอ้โหคือแบบหนึ่งปีครึ่งอะกว่าอังคารจะโคจรมาเป็นเกษตรแต่ว่ามันอยู่ในจุดที่ คือสุภามันมันไม่ใช่จุดที่แบบ ออกมาเป็นรูปธรรมอ่ะเช่นแบบโอ้ทำแบบได้เงินเลยอ่าได้ได้ได้ทรัพย์สินเลยอ่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ออกมาเป็นรูปธรรมมันเหมือนแบบ การเงินน่ะมันเป็นจุดที่เราทำให้เรารู้สึกเครียดหรือกังวลหรือว่า คุณค่าของตัวเราเองอ่ะมันเหมือนแบบถูกจัดตัดสินจาก จากคนอื่นก็คือเจ้านายอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ คุณค่ามันไม่ได้อยู่ในมือของเราแล้วอ่ะมันเหมือนอยู่กับมือคนอื่นอย่างเงี้ยมือของเจ้านายที่เขาจะแบบเป็นคนคอยวัดว่าเรามีคุณค่าเท่านี้เราก็จะได้รับการตอบตอบแทนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ แล้วเหมือนช่วงเวลาเนี้ยคือ นายคุณน่ะนะคะหรือแม้แต่ถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวก็ผู้ใหญ่ภายในบ้านของคุณก็ได้นะคะเขาอาจจะไม่ได้แบบจ้าหรือตัดสินคุณไปในทางที่ แบบเป็น positive สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของแบบคุณค่าของเราไปสัมพันธ์ในเรื่องของการเงินของเราด้วยได้นะถ้าแบบเป็นในที่ทำงานสมมติว่าเขาทำ เค พี ไอ อะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะถูกประเมิน ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็จะมีผลกระทบต่อ เงินเดือนการปรับตำแหน่งของคุณในปีหน้าแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานแบบ ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วพ่อพ่อแม่ยังเป็นเจ้าของกิจการแล้วเราแบบเป็นลูกจ้างของคนในครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำอะไรที่ก็ยังไม่ไม่ดูเป็นที่น่าพอใจนะหรือถ้าไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความวิตกกังวลกับเรื่องของคนในบ้านของคุณนะซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ได้หรือมันเป็นปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครอบครัวก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นแบบพ่อแม่นะหรือว่าปัญหาแบบของครอบครัวเราของครอบครัวคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนมันมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาสัมพันธ์แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า อืมมันมันเหมือนมีทุกข์และมีสุขในคราเดียวกัน เมื่อการเงินเราเข้าไปสู่จุดสุภะเนี่ยนะรายจ่ายแน่นอนมาจากเรื่องของผู้ใหญ่ภายในบ้านนะโดยเฉพาะคุณพ่อหรือคุณแม่ของคุณ รวมถึงสุภะเนี่ยก็เป็นเรื่องของงานบุญงานกุศลเป็นเรื่องของต่างประเทศด้วยนะ คนมีหลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้ได้เดินทาง แล้วก็จะถือว่าเดินทางค่อนข้างเยอะด้วยนะเพราะว่าในในดวงดาวค่ะไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคำว่าเดินทางเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคำว่าสหัชชะคำว่ามรณะคำว่าสุภะ กลุ่มนี้นะมันเป็นเรื่องของการเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลแบบว่าทั้งอยู่ในจังหวัดคุณไปข้ามภูมิภาคไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยจะทำให้เราแบบค่อนข้างใช้จ่ายเงินนะไปเยอะกับเรื่องของการเดินทางรวมถึงเรื่องของภายในครอบครัวบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำบุญก็ได้นะทำบุญอาจจะเป็นแบบทำบุญบ้านอย่างเงี้ยทำบุญบ้านของแฟนทำบุญบ้านของเพื่อนนะก็ต้องแบบเออต้องไปนะคะแล้วก็ต้องใส่ซองไปด้วยนะก็มองว่าเรื่องของการเงินก็ อาจจะมีดาวพฤหัสมาช่วยนะดาวพฤหัสดวงนี้นะคะก็ สัมพันธ์ถึงดาวศุกร์และดาวพุธด้วยนะจริงๆอันนี้เรียกว่าก๊กเศรษฐีนะก็บางคนอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินเหมือนกันมองว่ารายจ่ายเยอะนะแต่ว่ารายได้เนี่ยก็ก็พอที่จะมีบ้างนะในช่วงเดือนนี้แต่มันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดการณ์อ่ะเพราะว่าบังเอิญดาวที่สัมพันธ์อ่ะไม่ว่าจะเป็นพฤหัสหรือพุธเนี่ยเขาเดินผิดปกติไงนะคะก็เลยเหมือนแบบเอ๊ะแทนที่เราจะได้เงินตามที่เราควรจะได้ใช่ไหมคะอย่างสมมติคุณวางแผนว่าคุณอาจจะได้แบบโบนัสเยอะอ่ะโบนัสก็อาจจะไม่เยอะละแต่ไอ้ที่คุณไม่ได้วางแผนไว้อะไรเงี้ยเช่นแบบว่ามันอาจจะเป็นเอ่อสมมติคุณคุณอยากให้คนมาเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยปกติแบบ ไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเดือนนี้ก็อาจจะแบบเออบังเอิญมีคนมาเช่านะหรือคุณขายของอ่ะอะไรบางอย่างอ่ะ แล้วมันนานมากแล้วอ่ะไม่คิดว่ามีใครจะมาซื้อแล้วอยู่ดีก็แบบเหมือนมีคนมาซื้อมันจะเป็นเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องลองนึกดูนะว่าสิ่งที่คุณได้แบบ ขายไปอ่ะที่มันเป็นของในบ้านของของคนใกล้ชิดเอ่อที่มันเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินอ่า อะไรก็ตามกลุ่มนี้นะมันอาจจะมีโอกาสที่ที่จะได้นะในช่วงเดือนนี้ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะเจ้าเรือนความรักเนี่ยคือดาวพระพุธนะซึ่งพระพุธนะก็เดินผิดปกติคือตัวคุณและงานก็เดินผิดปกติตัวคู่ก็เดินผิดปกติทุกอย่างมันเลยไม่ได้แบบเป็นไปอย่างที่เราคาดเกณฑ์อ่ะ คนรักเราก็อาจจะคิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าเออคุณเป็นอะไรส่วนตัวคุณก็อาจจะคิดกับเขาเหมือนกันว่าเขาเป็นอะไรเพราะว่าต่างคนต่างเดินแบบ ไม่ไม่ปกติทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราปรึกษาหารือหรือพูดจากันก็อาจจะไม่ได้เข้าใจกันเหมือนกับที่เราเคยสื่อสารกันนะคะหรือมีความคิดที่มีลักษณะแบบผิดเพี้ยนไปผิดแผกไปนะทีนี้ดาวคู่ครองอ่ะมองว่านะคะเดินผิดปกติเนี่ยนะ เป็นประนะในช่วงเวลาแรกเข้าสู่จุดกัมมะนะมันมีเหตุที่จะต้องเหมือนแบบมาทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะแล้วก็ มองว่าเขาอาจจะ มีเขาอาจจะต้องไปสัมพันธ์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภายในครอบครัวของเขานะในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็แบบอาจจะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะเป็นเรื่องของพ่อแม่เขาเรื่องของภายในบ้านอ่ะคือตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมอ่ะดาวตัวเขาจะเดินถอยหลังมาเจอดาวคู่ศัตรูคือดาวอังคารที่อยู่ในช่องของคำว่าสุภะนะมันอาจจะมีแบบปัญหาอะไรบางอย่างเรื่องของภายในครอบครัวที่จะต้องแบบตกลงคุยกัน ค่อนข้างเสียหายเหมือนกันนะเพราะว่าสี่กับสามเป็นดาวคู่ศัตรูค่อนข้างค่อนข้างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเป็นความ หรือเขาอาจจะแบบค่อนข้างกังวลเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบสิ่งที่เขาทำในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะแบบทำงานที่บ้านหรือทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันมันอาจจะดูแบบ เหมือนเหมือนไม่ค่อยไปข้างหน้าก็ได้นะเขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะว่าการทำงานของเขามันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเจริญขึ้นนะคะหรือว่าคนในครอบครัวปัญหาสะสมในภายในครอบครัวอาจจะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่า เขาแบบไปในทิศทางที่ดีอ่ะแล้วเขาก็มองว่าค่อนข้างกังวลด้วยเพราะว่าตัวคุณมีราหูกุมนะ ตัวคุณมีราหูกุมคุณก็จะแบบคุณกับเขาอ่ะนะคะ จริงๆแล้วเป็นดาวที่สัมพันธ์ดีกับกันนะในพื้นดวงคือเกษตรเรือนในคุณเป็นดาวพุธเกษตรเออเกษตรเรือนในคุณเป็นดาวพฤหัสเกษตรเรือนในของเขาเป็นดาวพุธอันนี้เรียกว่าดาวที่เป็นนักคิดนักพูดนะคะหรือมีปัญญาผู้ใหญ่คุยกันน่ะแต่ในช่วงเวลานี้พอราหูมากุมลัคนาคุณตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมาค่ะเอ่อโทษค่ะตั้งแต่เดือนตุลาที่ผ่านมาราหูเพิ่งย้ายมาคุณก็อาจจะมีแบบ อารมณ์ฉุนเฉียวหรือรู้สึกว่าเปลี่ยนไปทำให้เขาก็รู้สึกแบบเครียดๆเอ่อเกรงๆกันกับตัวคุณเหมือนกันนะอาจจะมีเรื่องของปากเสียงของคุณกับเขาได้ด้วยนะในช่วงเวลานี้เขามีปากเสียงกันกับคุณด้วยนะคะเขาอาจจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ภายในบ้านของเขานะหรือเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องงานมันดูแบบ ยัง ยังไม่ค่อยแบบเอ่อ เอ่อดีสักเท่าไหร่แล้วก็ยังมาแบบปวดหัวกับเรื่องของคุณด้วยอ่ะนะคะเอ่อที่ดูดีเนี่ยก็น่าจะเป็นดาวศุกร์อ่ะที่อยู่นำหน้าตัวเขานะก็อาจจะแบบภายนอกเหมือนดูดีดาวศุกร์คือความสวยงามคนมองเข้าไปว่าเออช่วงนี้ดูสวยนะดูดีดูแต่งตัวดี ดูชีวิตอู้ฟู่แต่จริงหรือดูยิ้มแย้มแจ่มใส แต่จริงๆเราอาจจะไม่เลยนะมองว่าคนรักของคุณช่วงนี้พูดอะไรก็ผิดนะพูดแล้วอาจจะมีแบบ การทะเลาะเบาะแว้ง เกิดขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีนนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวหรือว่าดูดวงรายปีปีหน้าก็ทักไลน์ได้เลยนะจ๊ะก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ